สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ และก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะวันนี้พี่บุ้งกีไม่ขอพูดเยอะนะคะ ก่อนที่จะไปดูผลงานจากเพื่อนๆ พี่บุ้งกีขอฝากข้อความถึงน้องเมรี่นะคะ น้องเมรี่เมื่อวานพี่บุ้งกีได้ทักไปแล้วนะ ว่าให้น้องแก้ไข ไอ ดี แต่น้องก็ไม่ตอบพี่บุ้งกีเลย วันนี้ผลงานของน้องพี่ไม่สามารถเข้าไปใน ไอ ดี นั้นได้นะ ก็คือ ไอ ดี ผิดค่ะ ยังไงก็แก้ไขแล้วมาคอมเมนต์ให้พี่บุ้งกีใหม่นะ กับน้องอีกหนึ่งคนค่ะ เจ้าของคอมเมนต์นี้เลยนะคะ คอมเมนต์มาทุกวันเลยแล้วก็ตัวเลขเดิมด้วย ไอ ดี ผิดนะคะ ยังไงก็กลับไปแก้ไข ไอ ดี ก่อนแล้วค่อยมาคอมเมนต์ช่องพี่บุ้งกีใหม่นะ และสำหรับน้องๆหลายๆคนที่ได้คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามา อย่าลืมแนบชื่อเล่นด้วยนะ เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะใช้กฎเหล็กแล้วนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่คอมเมนต์ชื่อเล่นพี่จะไม่รีวิวให้นะแล้วจะไม่มาบอกด้วยฉะนั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นมาด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผลงานแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ผลงานแรกเป็นผลงานของน้องเบสนะคะ น้องเบสทำวัดเจดีย์สามยอดนั่นเอง พี่บุ้งกีอยากให้รางวัลจังเลยอ่ะ ก็คือผลงานชิ้นนี้สวยมากๆ ไม่ได้อวยนะ สวยจริงๆ น้องเบสทำเก่งมากๆ ซึ่งเหมือนกับวัดของแท้เลยค่ะทุกคน เอาไว้พี่บุ้งกี่ว่างๆจะจัดกิจกรรมนะ แต่ตอนนี้พี่บุ้งกี่ยังไม่ว่างเลย เดี๋ยวเรามาชมภายในวัดของน้องเบสกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อวัดเจดีย์สามยอดนะคะ แค่ประตูทางเข้านี่ก็ขลังแล้วค่ะทุกคนเก่งมากๆน้องเบส พี่บุ้งกี่ขอตบมือให้เลย แถมวัดนี้ก็ตั้งอยู่ริมทะเลด้วยนะคะ วิวสวยงามมากๆ ร่มรื่นมากๆ มีต้นไม้ด้วย นี่ก็จะเป็นภายในโบสถ์นะคะทุกคน ขนาดพระพุทธรูปนี่ยังเหมือนจริงเลยอะ แล้วก็มีที่นั่งของพระ แล้วก็ที่นั่งของคนที่มาทำบุญด้วยนะคะ ส่วนทางนี้น่าจะเป็นกุฏิของพระนะคะ ทุกคนอยู่ริมทะเลด้วย โอ้โหดีจัง ทางนี้ก็เป็นพระพุทธรูปอีกค่ะ เอาไว้กราบไหว้บูชานะคะ เหมือนจริงมากๆเลยค่ะ น้องเบสเก่งมากๆ ตอนแรกพี่บุ้งกี่ก็งงๆนะคะ ว่าตรงนี้คืออะไร เมื่อกี้หันไปถามแอดมินมา แอดมินบอกว่าหลังเล็กๆเมื่อกี้น่าจะเป็นของลูกวัดค่ะ ส่วนทางนี้น่าจะเป็นของเจ้าอาวาสนะคะ มีของเต็มตู้เย็นเลย แต่พี่บุ้งกี่ไม่กล้ากินนะ ไม่กล้าขโมยพระกิน <laughs> อดเลยอ่ะ อดกินเลย <laughs> พี่บุ้งกี่เนี่ยเดี๋ยวบาปก็กินหัวเนี่ยมาแย่งของพระ <laughs> ห้ามขำพี่นะคะทุกคน ส่วนทางนี้ค่ะไม่ลืมเลยนะมีห้องน้ำด้วย โอ้โห น้องเบสเก่งที่สุดเลยค่ะวันนี้ พี่บุ้งกี่ขอปรบมือให้อีกรอบเอาละค่ะถึงเวลาแจก ไอ ดี แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ของน้องเบสนะคะ น้องๆคนไหนที่อยากมาเที่ยววัดเจดีย์สามยอด ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะ มาถึงผลงานชิ้นที่สองของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องคิมนะคะ เป็นการ renovate บ้านโฮมเกิลนั่นเองค่ะ สีชมพูสดใสเชียวค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่บุ้งกีจะพาดูตลาดนัดบ้านบาร์บี้ที่อยู่ภายในบ้านโฮมเกิลนะคะ ร้านแรกเลยค่ะ เป็นร้านช็อกโกแลตของพี่บุ้งกีโอ้โห นี่เห็นไหม พี่บุ้งกีไม่ได้ขโมยของพระกินก็ได้เอาก็ได้มากินบ้านน้องคิมเป็นไงทุกคน มีซูชิด้วยนะ ถัดจากร้านซูชิค่ะ เป็นร้านแซนด์วิชนั่นเอง ถัดจากร้านแซนด์วิชก็มีเค้กด้วยถูกด้วยนะคะร้อยบาทเองค่ะ พอขนมติดคอพี่บุ้งกีก็ต่อด้วยร้านน้ำเลยค่ะทุกคนเห็นไหมครบวงจรเลย จากนั้นก็มีของหวานด้วยนะคะ มีผลไม้ตบท้ายเป็นไงล่ะแตงโมลูกละสิบห้าบาทนะ ส่วนทางนี้ค่ะน่าจะเป็นจุดชมวิวหรือจุดเช็คอินของตลาดนัดนะเนี่ย สวยจังเลยค่ะน้องคิม ส่วนในตัวบ้านไม่มีอะไรนะคะทุกคนน้องตกแต่งรอบๆบ้านค่ะ น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี ตามนี้เลยนะคะ มากินตลาดนัดร้านน้องคิมเยอะๆนะ มาถึง ไอ ดี ที่สามค่ะ เราก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่บ้านโฮมเกิลอยู่นะ เป็นผลงานของน้องยอดค่ะ การ renovate บ้านโฮมเกิลนั่นเอง ดูข้างหลังพี่บุ้งกี่สิทุกคน ปลาตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีหลายสีด้วยเก่งนะคะ น้องยอดตกแต่งออกมาได้ดูดีเชียวค่ะ ถัดจากบ่อปลานะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งเล่นของคนในบ้านเนาะ มีทีวีทำเองด้วย แล้วก็มีซูชิด้วยค่ะ โอ้โห วันนี้พี่บุ้งกี่อิ่มพุงกลางเลย แอบขโมยซูชิบ้านน้องยอดกิน ส่วนในตู้เย็นมุมนี้นะ โอ้โห พี่บุ้งกี่ไม่รู้จะเอาท้องที่ไหนใส่ของกินแล้วนะทุกคน แอบกินไม่ได้เลยของในตู้เย็นเต็มด้วย ทางนี้ก็มีหมูกระทะด้วยอ่ะทุกคน โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> พี่บุ้งกี่เดินไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย ท้องลากไปกับพื้นแล้วทุกคน อิ่มพุงกลางเลยค่ะ โอเค น้องๆคนไหนอยากจะมากินของช่วยพี่บุ้งกี่ไอดีตามนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่สี่ของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ผลงานชิ้นที่สี่ของวันนี้เป็นผลงานของน้อง ไอ คิว คนเดิมค่ะ น้องทำเป็นลานดนตรีหรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นไม่รู้สิ ไม่รู้เขาจะเรียกว่าอะไร หรือจะเป็นคอนเสิร์ต แต่ภายในตึกของเป็นภายในบ้านดีกว่า มันมีห้องแต่งตัว อ๋อ น่าจะเป็นห้องแต่งตัวของนักดนตรีเนาะทุกคน แล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ เอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปล่า แบบว่าพวกดนตรีหมุนเวียนกันเข้ามาเล่นดนตรีภายในสวนสนุกนั่นเองเนาะ ถ้าพี่ถ้าพี่บุ้งกี่เข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็มีห้องแต่งตัวด้วย อุ้ยความคิดดีนะเนี่ยน้อง ไอ คิว เก่งจังเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็มีห้องนอนของนักดนตรีด้วยนะคะ เอาไว้พักผ่อนนั่นเอง ภายในห้องนอนก็ตามนี้เลยค่ะ หรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะน้อง ไอ คิว เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ ฝีมือก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆนะ พี่บุ้งกี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ และนี่ก็คือ ไอ ดี ผลงานของน้อง ไอ คิว นะคะ น้องๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวชม ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน และวันนี้พี่บุ้งกี่ก็ขอลากันที่ ไอ ดี ของน้อง ไอ คิว นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะ ช่วงนี้อากาศร้อนจะออกไปไหนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะน้องๆ บ๊ายบายค่ะ